โรงเรียนบ้านชากนา ตำบลเขาซก อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสิริวรรณ กรุงเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชากนา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 2 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 174 คน สถานศึกษามีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการบริหารการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา 2566 ถึง 2570 และแผนการปฏิบัติการประจำปี 2567 ประชุมวางแผนยกระดับคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการจัดกิจกรรมเชิงรุก เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และวิจัยในชั้นเรียน เพื่อศึกษาปัญหาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น รวมถึงมีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้านบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และมีทะเบียนคุมเงินที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ดำเนินการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ในรูปแบบจ้างเหมาประกอบอาหาร โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดเมนูอาหารกลางวัน และโครงการอาหารเสริมนม ประเภทนม UHT ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาซก ด้านบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีบุคลากรครบ 8 กลุ่มสาระ และได้รับการจัดสรรครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน นักการภารโรง เจ้าหน้าที่ธุรการ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เรื่องลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนของครู และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ในการจ้างครูอัตราจ้าง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน ด้านบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับบริบท และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สภาพห้องเรียนปลอดโปร่ง มีสื่อที่หลากหลายพร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ มีห้องน้ำแยกชายหญิงอย่างชัดเจน ทั้งนี้ สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีเป้าหมาย สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกัน รวมทั้งมีบริการน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย โดยคุณครูดูแลตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่ม น้ำใช้ทุกสัปดาห์ สถานศึกษามีการจัดหาระบบอินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการศึกษา และการจัดการเรียนการสอน นักเรียนได้ใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูล สถานศึกษามีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และซ้อมแผนเผชิญเหตุภาคเรียนละ1ครั้ง โดยขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ จัดทำมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ความรู้นักเรียนเช่น การใช้ถังดับเพลิง การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายนี้ สถานศึกษาได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการบริหารงาน โดยจัดเก็บงานอย่างเป็นระบบ ผ่านโปรแกรม Google Drive และสามารถใช้งานได้แบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ สถานศึกษาได้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 10 นโยบาย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยให้นักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของไทย ส่งเสริมและปลูกฝังความรักใน 3 สถาบันหลัก ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยมีการสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ 1. ประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทย ระดับก่อนประถมศึกษา ได้รับรางวัลชมเชย และระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลเข้าร่วมโครงการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทย ระดับประถมศึกษาจากกระทรวงมหาดไทยร่วมกับจังหวัดชลบุรี 2. ประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สื่อสารต่อยอดความดีที่ยั่งยืน ภายใต้หัวข้อ วิถีไทยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปี 2567 ได้รับรางวัลระดับประถมศึกษาคุณภาพ ระดับดี สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมด้านการอ่าน สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ควบคู่กับการพัฒนาทักษะอาชีพ ปลูกต้นอ่อนทานตะวันขายให้กับผู้ปกครองนักเรียน ส่งนักเรียนเข้าร่วมจัดนิทรรศการ ในงาน 7 มิถุนายนวันสหกรณ์นักเรียน ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 3 จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี กรมส่งเสริมสหกรณ์ และนำไปเผยแพร่ณลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลหนองใหญ่ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้จริง มีการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา พัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมฝึกอบรมบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในวิชาชีพ กิจกรรมผลิตสื่อนวัตกรรมและโครงงาน โดยยึดหลักนโยบายลดภาระครู นักเรียน และผู้ปกครอง ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข
เกิดเป็นครูคนมีหรือจนอย่าให้คนยามหมิ่น แม้เหน็ดเหนื่อยกายาเป็นอาจิน อย่าได้สิ้นความเพียร คนที่เป็นครูแท้ต้องไม่แคร์ไม่อ่อนแอแปรเปลี่ยน ทำทุกอย่างด้วยภาคเพียรเพื่อนักเรียน ดุจเปลวเทียนที่ต้านลม คนจะมาเป็นครูต้องให้รู้ว่าใจสู้หรือเปล่า คนจะมาเป็นครูอยู่บ้านไกลปรับตัวได้หรือเปล่า แม้หากมัวเมาความโก้หรูไม่เหมาะเป็นครูหรอกนะ คนที่เป็นครูสอนพึงสังวรเอาไว้ว่า คนที่เด็กบูชาก็คือเรา อย่าวางเสาโรงเรียนกิน
พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนปัญญา วิชาการก้าวหน้า รักษาระเบียบวินัย โรงเรียนบ้านชากนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1